เดือด น้าแต ไลฟ์ฟาด แม่น้องชมพู่ หัดโทษตัวเองผู้ชายไม่ใช่ขี้ข้า จากกรณีข่าวสะเทือนบ้านกกอกแม่น้องชมพู่ประกาศแยกทางพ่อน้องชมพู่สะบั้นรักเหตุสามีนอกใจ จนทำให้ครอบครัวมีปัญหาซึ่งทางแม่น้องชมพู่ได้ไลฟ์เปิดใจหมดเปลือกทาง ยูทูบ คลิป ผิดที่ยิ้มเหมือนมีความสุข ผิดที่ไว้ใจขอโทษที่ทำให้ เอฟ ซี ผิดหวังค่ะ ล่าสุดน้าแต่บ้านกกอกน้าของน้องชมพู่ได้ออกมาไลฟ์โต้ทันที โดยก่อนหน้านี้นางสาวิตรีวงศรีชาแม่น้องชมพู่ประกาศเลิกกับนายอนามัยวงศรีชาพ่อน้องชมพู่ โดยจับได้ว่าพ่อน้องชมพู่เป็นฝ่ายนอกใจ เล่าความอัดอั้นตันใจพร้อมตอบคำถามต่างๆกับคนในช่อง เรื่องผัวพี่นอกใจไปนอนกับคนอื่นพี่ยังเข้าใจพี่รับไหวไหมเอาผู้หญิงมานอนในบ้านหนูใจเย็นมาก เป็นปีแล้วตอนนี้ตนเองขายของทุกวันทำงานอยู่คนเดียวส่วนสามีไม่ทำอะไร ตอนนี้แยกกันอยู่สักพักแล้ว แต่ยังไม่ได้หย่าขาด ด้านพ่อน้องชมพู่ได้ก็ขอโอกาสแก้ไขปรับปรุงตัวพร้อมยอมรับผิดทุกอย่างยอมรับว่านอกใจจริง เรื่องนี้ตนเองผิดอยู่คนเดียวไม่เกี่ยวกับแม่น้องชมพู่หากเป็นไปได้อยากปรับปรุงตัวใหม่ กระทั่งล่าสุดเกิดประเด็นเดือดอีกครั้งเมื่อน้าแต่บ้านกกอกน้าของน้องชมพู่ น้องชายของนางสาวิตรีวงศรีชาได้ออกมาไลฟ์ฟาดพี่สาวหัดโทษตัวเองบ้าง โดยน้าแต่ได้พูดว่าดีเหมือนกันที่เขาออกมาไลฟ์สดอย่างนั้นอย่าหาว่าผมเสือกเลยนะ ในส่วนเรื่องพวกนั้นเราจะไม่ยุ่ง แต่ทุกครั้งเขาชอบพูดผู้สูญเสียชอบพูดว่าน้องไม่ดีนะต่ายไม่ดี ตายายมีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้ อยากบอกให้นะพี่ต้องจำไว้พี่เคยโทษตัวเองบ้างไหมมีแต่โทษน้องๆไม่ดีน้องมาหาผลประโยชน์ ตายายรักลูกไม่เท่ากันพี่คิดไปเองอิจฉาริษยาน้องๆเขาเข้าไปช่วยก็หาว่าหาผลประโยชน์ พอเขาออกมาก็หาว่าเขาไม่ดีเป็นอย่างนี้มาตลอดลองโทษตัวเองบ้าง รู้ว่าสักวันพี่ต้องออกมาพร่ำเพ้ออย่างนี้แต่ผมจะไม่ยุ่งกับเรื่องครอบครัวพี่ แต่สุดท้ายมาโบยว่าน้องๆยายโน่นนั่นนี่เริ่มเกรี้ยวกราดต้องให้สดิ้งขึ้นไปอยู่ที่บ้านไม่มี ผมเคยบอกแล้วว่าเรื่องของเราเคลียร์ไปทีละอย่าง สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตรงนี้คือพี่ไม่เคยมองเลย พี่สาวคนนี้ไม่เคยมองว่าตัวเองผิดใครไม่ยอมอยู่ใต้อานัตเมื่อไหร่จะไม่ยอมทันทีเหมือนที่น้าแต่โดน ไม่พอใจกูฟ้องกูแจ้งความแต่พี่สาวคนโตไม่เขาคงมองว่าผมเป็นน้องอยู่จะเกลียดจะชังอะไรก็ช่าง แต่ผู้สูญเสียเอาแต่ใจผมไม่ได้เข้าข้างใครแต่ผู้ชายไม่ใช่ขี้ข้าผมเคยพูดหลายครั้ง คนหนึ่งชอบบังคับผู้ชายไม่ได้ดั่งใจก็มาร้องไห้เรื่องพวกนี้ต้องไปคุยกันต่างหากไม่ควรเอามาพูดในโลกออนไลน์คนในครอบครัวเขารู้หมดอยู่แล้ว อยากบอกพี่ต้องโทษตัวเองเสียบ้างที่มันเป็นแบบนี้ ไม่ได้พูดเข้าข้างใครแต่อย่ามาโบ้ยว่าคนอื่น